ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอรื้อทั้งระบบเชลซีกะปล่อย 15 คน ตอนนี้ไปแล้ว 6 คน อนาคตพร้อมสร้างซุปเปอร์ทีมเหรอ ระห่ำดีจริงๆ กับลีลาการปกครองและบริหารของท็อด โบลี่และทีมงาน แต่ทำให้แฟนๆคิ้วขมวดเพราะซื้อแหลกด้วยความมั่นใจ วางแผนการเงินผ่อนตัวใหม่นานๆ และมาไล่บี้เคลียร์ผู้เล่นตัวเก่า ใครเงินเดือนสูง งานไม่เดินไม่ค่อยได้ลง ก็เตรียมตัวออกเดินทางได้และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับรูปแบบเก่าๆมันอาจจะเป็นกับดักในความคิดของผู้บริหารเชลซีต้องมุ่งไปข้างหน้าอาจจะไม่ถูกใจแต่มันก็อาจจะถูกต้องตั้งแต่พนะท่านท็อด โบลี่เข้ามาปกคลุมสโมสรแกอัดเงินแกอัดฉีดให้ทีมงานเสาะหาคว้าผู้เล่นมาเพียบโดยเฉพาะในตลาดหน้าหนาวได้ผู้เล่นระดับโลกมาตัวหนึ่งนั่นคือเอนโซ เฟอร์นันเดสที่เหลือยังเป็นคำถามว่าไหวไหมรูปแบบการทำงานของแกก็แปลกๆในแบบที่ในโลกฟุตบอลที่อังกฤษยังไม่คุ้นชินเชลซีผิดฟอร์มจากแชมป์ UCL ที่เพิ่งได้มาไม่นานปลดทูเคิลตั้งพอตเตอร์แรกๆก็ดีนะหลังๆเนี่ยอะไรกันวะตั้งแต่กลางซีซั่นที่แล้วเป็นต้นมาเชลซีเนี่ยยังรวนครับแฟนบอลปวดขมับไปตามๆกันยิ่งเล่นยิ่งแพ้มันไม่ใช่ฟอร์มของเชลซีที่พวกเรานั้นเคยดูพวกเขาต้องเอาพอตเตอร์ออกเพราะเละตุ้มเป๊ะซุปเปอร์แฟรงค์เข้ามาจับงานร้อนที่ไม่มีใครอยากรับแกรับสภาพประคองทีมจนจบซีซั่นโคตรเสียสละจริงๆครับดูภาพรวมผู้เล่นเก่าอื่นๆผู้เล่นใหม่ก็ยังมึนๆกับอนาคตแถมที่ผ่านๆมายังมีผู้เล่นตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานซ้ำอีกพวกเขาตกรอบฟุตบอลถ้วยทุกรายการและจบกลางตารางกับทีมทีมนี้ที่มีขนาดใหญ่เกินไปมากๆผู้บริหารต้องขยับพวกเขาเปลี่ยนบอสมาใช้โปเชติโน่ที่พอรับงานปั๊บก็มีข่าวถูกปล่อยข่าวมาว่าผู้เล่นที่สับสนและซับซ้อนจะถูกปล่อยออกถึง 15 คนพวกตัวปล่อยยืมกะที่ยืมมาเนี่ยกะเคลียร์ออกให้หมดเลยโอบามายองกับเจ้าฟิลิกคาดว่าต้องไปแน่ๆคูริบาลีเอดูอาร์เมนดี้ลูกากูเดี๋ยวนี่มึงยังอยู่อีกเหรอ นอกนั้นมีฮาคิมซีเยกเอ็งโกโลกองเต้ก็ด้วยครับ มาโคคูเรยาคนนี้ก็ยังดูไม่เหมาะกับทีม มีคริสเตียนพูลิสิตโควาซิตตัวตึงๆทั้งนั้น ซึ่งต้องยอมรับว่าบางคนเล่นแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ ที่น่าสนใจคือตัวจากอะคาเดมี่ก็อยู่ในข่าวลือว่าจะปล่อยถึง 5 คน นั่นคือฮัสซันโอดอยที่ปล่อยยืมไป ก็คาดว่าจะปล่อยออกอย่างเมสันเมาท์ที่ลงฝึกซ้อมกับสโมสรมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบ นี่ก็ลือหนาหูว่าเตรียมย้าย แต่ก็ยังต้องดันราคาเพราะแมนยูไนเต็ดกำลังสนใจมิดฟิลด์ตัวดื้อที่ทำผลงานได้ดีในบทบาท box to box อย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์เป็นเด็กท้องถิ่นก็จะไม่เอาไว้แล้ว ตามที่ลือกันตอนนี้ครับนิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมมองไว้อยู่ปราการหลังอย่างเทเวอร์ซาโลบาที่เซ็นสัญญากับเชลซีตั้งแต่รุ่น U9 และลูเบนลอฟไตชิกอีกคนที่อยู่ใน list ที่กำลังลือว่าเชลซีเตรียมปล่อยออกจากทีมครับส่วนเหตุผลก็อย่างที่คอบอลอย่างเราทราบครับมันคือเรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องบริหารให้เรียมโบลี่ต้องจัดการเรื่องสถานะการเงินของเชลซีเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎการเงินพอเพิ่งถลุงไปร่วม600ล้านปอนด์ผู้เล่นบางคนก็ไม่ค่อยได้ลง บางคนก็เล่นไม่ค่อยได้แล้ว ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องแรงจูงใจของผู้เล่นใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาในบรรยากาศของทีมใหม่ๆด้วยครับ พอตลาดเปิด พวกเขาก็ระบายออกพรวดเดียว 6 คน เคลียร์ค่าเหนื่อยได้อื้อซ่า และยังได้เงินกลับมาไม่น้อยเลยดีลแรกที่ยืนยันได้แล้วไคฮาแวร์ตโยกไปอยู่กับเพื่อนบ้านอาร์เซนอลอันนี้แฟนบอลยังคุยกันในเมนว่านี่คือเรื่องจริงใช่ไหมก็น่าเสียดายแทนนะครับเพราะนี่สร้างคุณงามความดีไว้เยอะ แต่ก็กินค่าเหนื่อยเยอะพอสมควรเพราะรับอยู่ 13.5 ล้านยูโรต่อปี ใครย้ายมาจากเลเวอร์คูเซนผลงานไม่ได้แย่นะครับ อาจจะมีวันที่เล่นไม่ดีบ้าง และเขาก็มีคำถามมากจริงๆสำหรับความคมในการเล่น เขามีไฮไลท์ของชีวิตที่เชลซี ได้ UCL ก็ที่เชลซี และยังเป็นผู้สังหารสกอร์ทองคำด้วย ซีซั่นที่ผ่านมาเขาเป็นผู้นำในสนามทางสถิติหลายด้านมาก ยิงมากที่สุด สร้างโอกาสมากที่สุดครองบอลในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุด การจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายก็มากที่สุดทำทุกอย่างแล้วจริงๆ ก็เป็นที่น่าสงสัยว่าปล่อยเร็วจังสำหรับใครซึ่งนี่มันคือการยื่นหอกให้คู่แข่งหรือเปล่านะ แต่เชลซีก็ฟาดเงินจากดีลนี้ไปราวๆ 65 ล้านปอนด์เลยนะครับ ต่อมาเป็นโควาซิชอันนี้ปล่อยไปแมนซิตี้เลย แฟนเชลซีเสียดายกันจริงๆครับ โควาซิชย้ายเข้ามาร่วมทีมเชลซีเต็มตัวในเดือนกรกฎาคมปี 2019 มอบการเล่นแบบสายคุณภาพให้กับสโมสรเสมอมา โดยเขาจะไปแทนกุนโดกันที่แมนซิตี้ เป๊ปเนี่ยชอบมากๆ อยากได้มานานแล้ว และก็สมหวังเสียทีครับ สไตล์ของเขาแบบเข้าสูตรของเป๊ปพอเล่นแกะ press เก่งครองบอลแล้วดันไปข้างหน้าได้ดี พละกำลังก็เหลือเฟือ work rate ความขยันสูง เพราะประสบการณ์ของเขามีมาก น่าจะเก็บไว้ประคองน้องๆ แบบนี้ไม่ให้เสียดายกันได้ยังไง ที่แมนซิตี้ก็น่าจะเหมาะกว่าสไตล์บอลที่โควาซิชเคยเล่นที่เชลซีครับ เชลซีปล่อยไปในราคายุติธรรม คุ้มค่าโควาซิชอายุ 29 แล้ว เหลือสัญญาในสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกเพียงแค่ 1 ปี โดยแมนซิตี้เสียหายจากดีลนี้แค่ 30 ล้านปอนด์ไม่ถูกไม่แพงกำลังดีครับ เชลซีเคลียร์ค่าเหนื่อยได้ 6.5 ล้านปอนด์ต่อปีสำหรับโควาซิชต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับความทุ่มเทที่ผ่านมาครับ นั่นคือดารา 2 คนแรกที่เชลซีทุบโต๊ะขายไปแบบโคตรไว อีก 4 คนปล่อยไปซาอุเคลียร์ค่าเหนื่อยได้แบบเบิ่มๆ ปีกสายเวทฮาคิมซีเยกนั้นคอนเฟิร์มแล้วครับ กับทางสโมสรอันนาเซอร์ โดยซีเยกจะย้ายมาผนึกกำลังกับคริสเตียโน่ โรนัลโดนี่ก็จะทำให้ลีกซาอุน่าดูขึ้นแยะเลยครับ ตามข่าวเชลซีได้ค่าตัวกรุบกริบที่ 8 ล้านปอนด์ซึ่งซีเยกก็อั้นๆมาพักหนึ่งแล้วครับพอตลาดหน้าหนาวเกือบไปปารีสแต่ดิวล่มซะก่อนเพราะทางเชลซีเดินเรื่องเอกสารย้ายทีมผิดพลาดไปถึง 3 รอบ ใจแกไปทางนั้นแล้วด้วย แบบนี้ก็ hurt ลึกๆครับ ที่ผ่านมาหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงแบบเต็มๆ เพราะไม่เข้ากับระบบทีม ด้วยบุคลิกด้วยสไตล์การเล่น แต่พอไปเล่นทีมชาติโมร็อกโกตอนบอลโลกเนี่ยโอเคเลยเชลซีเคลียร์ค่าเหนื่อยเขาได้ 5.5 ล้านปอนด์ win-win ทั้งคู่ครับที่ไปซาอุอีกคนคือเมนดี้นายประตูฟอร์มหายอยู่ๆก็หายเฉยทั้งที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แกสู้มามากเลยครับเมนดี้ย้ายมาจากแรนมาร่วมทัพเชลซีเมื่อปี 2020 วันเวลาที่แกเก่งแกโคตรสุดยอด เหนียวแบบสัสๆเป็นกำลังสำคัญช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ UCL ได้ในฤดูกาล 2020-2021 พ่วงโดยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลกในปีต่อมา แต่ไปไปมามาเมนดี้แกเปลี่ยนไปจริงๆครับ หลังๆแกมึนจัดเสียแบบไม่น่าเสียเพียบ เสียจนเกป้ากลับมายึดตำแหน่งได้ยาวๆเลย แกก็ยิ่งหมดความมั่นใจก็ไปลุยต่อที่ซาอุกับสโมสรอันอาลี ทีมน้องใหม่ของลีกสูงสุด ในราคาค่าตัวพอประมาณ 10.3 ล้านปอนด์เชลซีจะประหยัดค่าเหนื่อยได้อีก 4 ล้านปอนด์ต่อปีครับคูลิบาลีก็โยกไปซาอุเช่นกันครับ ไปอันฮิลาน สโมสรเดียวกันกับรูเบนเนเวสก็ตามสภาพครับ หลังๆ แกก็เริ่มหมดแล้ว แกผ่านช่วงพามาแล้วครับ กับนาโปลี คูลิบาลีเรียกเงินกลับมาให้เชลซีได้ 17 ล้านปอนด์แฟนเชลซีบางส่วนมองกันว่าที่จริงเนี่ยยังไม่น่าปล่อย เพราะแกก็เล่นได้ในระดับแบกเลยนะ อันนี้คิดเห็นตรงกันไหมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วแกเริ่มโรยลาแล้ว ที่สำคัญแกเป็นผู้เล่นระดับสตาร์ค่าเหนื่อยเยอะถึง 13.5 ล้านปอนด์ต่อปีเลย คนสุดท้ายครับเพิ่งหายเจ็บแต่การไปของแกทำให้แฟนบอลเนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บลึกๆบ้าง เอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์8ปอดคนนี้ที่เป็นตัวอย่างของการทำงานหนักถ่อมตนและทุ่มเทจากลาแล้วครับ โคตรน่าเสียดาย ที่จริงแกก็น่าจะยังเล่นในระดับสูงได้ แต่ในซีซั่นล่าสุดแกเจ็บยาวเลย พอกลับมาลงสนามได้ในช่วงเดือนตุลาคม แกก็เจ็บซ้ำระหว่างซ้อม รวมๆได้ลงน้อยมาก เชลซีเคลียร์บิลเงินเดือนของกองเต้ไปได้ถึง 16.5 ล้านปอนด์แล้วผู้เล่นแบบแกไปที่ไหนใครก็ชอบ พอไปซาอุปั๊บแกรับเละแน่นอนครับกองเต้ใกล้หมดสัญญา แต่ทางเชลซีก็ยังไม่นัดคุยแบบจริงจัง แกก็ตัดสินใจไปเซ็นสัญญากับอันอิติฮัดฟันค่าเหนื่อยรวมทุกอย่างแล้วถึง 100 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,700 ล้านบาทต่อปี แต่บางสายก็รายงานว่าแกได้รับที่ 25 ล้านยูโรต่อปีครับซึ่งมันก็โคตรเยอะอยู่ดี โดยการย้ายนี้แกจะไปผนึกกำลังกับเบนเซม่าด้วยครับ ผู้เล่นเซตที่ไปซาอุเนี่ยมีเหตุผลเรื่องอายุมาเกี่ยวด้วยครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็ถึงจังหวะเวลาที่จะต้องย้ายแล้วล่ะครับ ถึงเวลากอบโกยช่วงสุดท้ายแล้วซาอุก็ต้องการใช้นักกีฬานำภาพลักษณ์ที่ดีสู่ประเทศ อัดเงินไม่อั้น ได้ผู้เล่นดังๆ เก่งๆ ไปหลายคน เชลซีก็ได้เคลียร์ได้เงินกลับมาด้วยเพราะต้องหลบกฎการเงินอีกก็โอเคอยู่นะครับพอทุกฝ่ายมีรอยยิ้มอดทนกันหน่อยครับแฟนบอลทุกการเปลี่ยนแปลงทุกการเติบโต มันมีความเจ็บปวดมาเกี่ยวข้องเสมอ แฟนบอลเชลซีเนี่ยบ่นกันเพียบว่านักเตะควรเก็บไว้แต่กลับขาย คนที่ควรขายจะเก็บไว้ และตั้งแต่เจ้าของทีมคนนี้เข้ามา นักเตะทุกคนไม่มีความสุขเลยสโมสรนี้ไม่ใช่สโมสรที่โรมันอับราโมวิชเพียรสร้างมาเลยครับมันเปลี่ยนไปเยอะมากก็จบยุคแพ็กกลางที่แกร่งมากอย่างสมบูรณ์ พอย้ายออกกันหมดแล้วทั้งโควาซิชกองเต้จอร์จินโยที่ไปก่อนใครเลย แต่อย่างไรก็ตามการเคลียร์ผู้เล่นเก่าออกไปบ้าง ก็อาจจะเป็นผลดีทางธุรกิจเพราะนับนิ้วดูแล้วค่าเหนื่อยของผู้เล่นระดับสตาร์เหล่านี้เชลซีเคลียร์ไปได้เกือบๆ60 ล้านปอนด์เลยนะครับและยังมีผู้เล่นต่อคิวเตรียมย้ายอีกเพียบอย่างที่เล่าไว้ในช่วงต้นคลิปครับและเชลซีก็มีผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมเอ็นคุนคูก็มาแล้วด้วย ยังมีอีกหลายคนที่มีข่าวอย่างเข้มข้นมาทดแทนพี่ๆที่เดินทางจากไป ระบบใหม่กำลังจะสร้าง ก็ต้องอย่าเสียดายระบบเก่า หรือก็ต้องรื้อมันเป็นเรื่องปกติครับ ฟุตบอลมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ให้โอกาสทีมใหม่ ทีมบริหารชุดใหม่ ได้ทำงานกันแบบเต็มที่สักซีซั่นความวิตกกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยิ่งทำให้ว้าวุ่นใจครับ ชมฟุตบอลกันให้สนุกนะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ